สำหรับใครมีพระหูยานลพบุรีแบบนี้นะครับสวยๆย้ำเลยว่าถ้าหน้าตาติดชัดเลยนะ 400,000 นะครับ สวัสดีครับผมนิว มนต์พระกาฬนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยผมมีพระเครื่องนะครับดีๆมานำเสนอนะครับให้ทุกท่านนะครับได้ เรียนรู้และศึกษาไปพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีพระอยู่หนึ่งพิมพ์เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับพระที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นพระหูยานลพบุรีนะครับนี่ฮะนี่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นะครับพระหูยานลพบุรีเขาเรียกว่า พระหูยานลพบุรีเนี่ยคือ1ใน5เบญจพระกุของเมืองไทยเลยนะครับจัดได้ว่าเป็นพระเครื่องที่มีความหายากนะครับอันดับหนึ่งคือพระร่วงยืนนะครับหรือว่าพระร่วงหลังลังปืนหรือหลังลายผ้านั่นเอง นะครับอันดับ2หูยานลพบุรีพิมพ์กลางนะครับอันดับ3พระท่ากระดานและอันดับ4นะครับมเหสวนอันดับที่5คือพระพุทธชินราชใบเสมากุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับซึ่ง1ใน5เบญจภาคีนี้นะครับ คือเป็นชุดพระกุนะฮะไม่ได้เป็นพระ <coughs> เบญจภาคีพระผงนะอันนั้นสมเด็จวัดระฆังซุ้มกออะไรเงี้ยนะครับอันนั้นยังไม่ใช่นะครับสิ่งที่มาให้ดูครับวันนี้ครับพระนี่คือรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรุ่นที่มีตำนานแล้วก็มีประวัติและมีตำนานที่ต้องใช้คำว่า สุดยอดจริงๆนะครับพุทธคุณนี่บอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยครับสุดยอดมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนะครับตำนานพระกุ800 ปีพุทธศตวรรษที่ 17-18 นะครับถือว่าเป็น อะไรที่ยาวนานมากๆนะครับพระหูยานกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีคือพระกุที่พระมหากษัตริย์หรือเจ้าเมืองสร้างขึ้นเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับหรือสร้างเพื่อให้ทหารนำติดตัวออกไปรบสร้างขวัญกำลังใจเพื่อปลุกพลังฮึกเหิมนะฮะหากพูดถึงพระหูยานนะครับกูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีมีอายุการสร้างมากกว่า800 ปีนะครับสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพระเจ้า สุริยะวรมันนะครับในขณะที่ขอมเรืองอำนาจในสมัยกษัตริย์ขอมที่ยิ่งใหญ่นะครับสร้างเทวาลัยในศาสนาฮินดูจากนั้นค่อยๆกลายเป็นศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ของโลกนะครับจากสถานที่ตามประวัติศาสตร์และศิลาจารึกรวมถึงรูปนะครับรูปภาพตามผนังศาสนสถานบ่งบอกถึงพุทธศิลป์ของพระหูยานนะครับสร้างตามแบบความเชื่อของการเป็นตัวแทนขององค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในแบบหนึ่งเลยนะครับ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับเป็นวัดที่อยู่กลางเมืองลพบุรีสันนิษฐานว่าเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยขอมเรืองอำนาจจนมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาจากประวัติข้อมูลนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้วก็มีความ น่าเก็บน่าค้นหาสำหรับใครมีพระหูยานลพบุรีแบบนี้นะครับสวยๆย้ำเลยว่าถ้าหน้าตาติดชัดเลยนะ 400,000 นะครับ 300,000 400,000 อยู่ที่สภาพขอให้สวยและแท้เดิมนะครับนะฮะนี่คือราคาของพระเบญจภาคีพระกุของประเทศสยามครับของเมืองไทยครับสำหรับวันนี้ครับผมนิว มนต์พระกาฬก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกราบสวัสดีครับ